โอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนะคะ
เห็นมาหน่อยเห็นมา
วันนี้ น้ำเพชร บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ น้ำเพชร แต่เช้าเลย จะไปไหนจะไปเดินเล่นที่ไหน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเดินเล่นนะคะ จะตามไปดูนะคะ ว่าเขาจะไปไหน จะสั่นบ้างต้องขออภัยโอ้ลูกน้องแม่ <laughs> ไปแล้วนะคะ สมุนก็เยอะนะคะ น้ำเพชรไม่ทำอะไร สุนัขเลย เข้ากับสุนัขได้ เบียร์เบิ้งน้ำเพชรยกหางอ่ะ ไม่สี่แล้ว จะไปไหนเรามาดูกัน เราจะไปทางนี้ดีกว่า จะสั่นบ้างนะคะ ต้องขออภัย มาหาน้อง มาหาน้องไข่มุกนะคะ นี่ก็เป็นพี่ทองคำทองแท่ง นะคะ มาเล่นกับน้องไข่มุกนะคะ น้องเล่นกับน้องไม่สนุก ไปหาทองแท่งแล้ว ไปหาน้องทองแท่งแล้ว อ๋อ อ๋อ
ปากกูติดไปที่แรกนี้เลย
อ๋อ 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 อ๋อแม่นหยัง
เพชรเก็บอาการหน่อยลูก
เอา เอา
ถอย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  ถอย ถอยเร็วถอยไป ถอยเร็ว ถอยเร็ว
เพชรเห็นผู้บ่าวไม่ได้ตื่นเต้น เขิน จะไปไหนก็ไม่รู้ จะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้อยู่นู่น ไปนอนอะไร เย่ นี่ก็อยากเล่นกับเพื่อน
เอาไปเอามา
<laughs> มาเล่นน้องเขาก็ขี้ดื้อเถอะ มาเล่นกับผู้บ่าว แต่ดื้อมากเลยนะคะ ไม่อยู่เฉยๆ <laughs> เล่นกับผู้บ่าวแต่ไม่อยู่เฉยๆเลย จะเดินรอบ เพชรเบียร์ โอ้ย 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 จะเอียงเจ๊แง่งบ่หยาดเลย <laughs> บ่อยากสั่งงานเขาเลย บ่เกรงใจสั่งงานเขาเลย จับตัวนั้นแล้วก็มาจับตัวนี้ ปวดโพแห้ง นี่เห็นผู้บ่าวอยู่เดินอยู่นะคะ เห็นผู้บ่าวอยู่เดินอยู่ถนน น้องไข่มุกก็อยู่ไม่ได้อยากเล่นกับพี่ เดินรอบอย่างเดียวนะคะ มีผู้บ่าวอยู่ถนนเดินอยู่ถนน อยากไปเล่นกับผู้บ่าวไม่อยากเล่นกับเด็ก ไม่อยากเล่นกับน้องทองคำทองแท่งอุ้ยจักอีหยังดอก <laughs> น้ำเพชรนะแม่ <laughs>
ไปอย่างเดียวเลย
<laughs> ดูจะเดินวนโอ้ยเขาก็งงเนาะ
มาเพชรมามา
เพชร
แค่นี้แน่กูคัดเพื่ออาหารมึง
อ๋อ เอา
น้ำ อันนั้นกูถึงอย่างเดียว
เด็กน้อยก็เห็นผู้บ่าวผู้สาวไม่ได้ นะคะ น้องไข่มุกก็อาละวาดอยู่ทางนี้อยากไปเล่นกับพี่ อยากไปเล่นกับพี่นะคะอาละวาดเลยนะคะ เห็นผู้ว่ามาเลย เพชร เสาเขาจะหัก <laughs> เสาเขาจะหัก ดู กวนน้องเขา เออ <laughs> น้ำเพชรเป็นผู้หญิงนะอยู่กลาง ผู้บ่าวอยู่รอบข้างก็จะประมาณนี้ น้ำเพชรก็จะประมาณนี้ น้ำเพชรก็จะประมาณนี้ ตื่นเต้นอะไร เบอร์นี้ นะคะ ไปแล้ว เอา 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 ดู กวนเขา เบียร์ น้องไข่มุกก็อยู่ตรงนี้ น้องไข่มุกอยากไปเล่นกับพี่มากเลย นะคะ
ทำแล้วสุอย่างมาเลย
ดูน้ำเพชร
ปล่อยเต็มที่เนาะ
สุดยอดเลย
เลยเลย เฮ็ด เฮ็ดเลย
ดู ดู ดื้อมากเลย ดู ตื่นเต้นมากเลย นะคะ ไปอ้อนพ่อแล้ว ไปอ้อนพี่ควานแล้ว มีแต่เด็กน้อยเลยน้ำเพชรว่ะ มีแต่เด็กน้อยเลย น้องไข่มุกก็เหงาอยู่ทางนี้ ไม่มีคนมาเล่นด้วย มาจับแท่งแล้ว มาจับแท่งแล้ว เล่นกับคำไม่สนุก มาจับแท่งมาดันไง โอ้ย เออ อ๋อ เบียร์ โอ้ <laughs> ไปแกล้งเขา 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 ไปแกล้งเขาดูเขาอยู่เฉยๆไปแกล้งเขา เขาอยู่เฉยๆไปแกล้งเขา <laughs> จะเดินรอบนะคะ เลือกได้นะเอื้อเอื้อ เลือกได้นะคะ <laughs> ดูไปแกล้งน้องเขา มันไข่มุกก็อยู่ไม่ได้อย่าไปเล่นกับพี่ อย่าไปเล่นกับพี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพอแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะลาไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆตั้งแต่เช้าๆนะคะ นี่น้องไข่มุกก็เงา สำหรับคลิปนี้นะคะพอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ